ต่อจากนี้เป็นต้นไปก็จะได้พาคุณโยม นั่งสมาธิเจริญอานาปานสติ เพื่อก้าวไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน เพียรเพื่อเผากิเลสทั้งปวง ให้คุณโยมนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้วางแบบเบาๆแบบนี้ เราไม่ต้องไปวางแบบนี้ ไม่ต้องไปเกร็งแบบนี้ วางไหลลงธรรมดา หลับตาลงเบาๆ ไม่ต้องบีบเปลือกตา นั่งกายให้ตรง นั่งเหมือนกับพระพุทธรูป ที่เรากราบไหว้ บูชานั่นเอง คุณโยมจะหายใจเข้าพุทออกโทก็ได้ หรือพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวให้เรามีสติรู้ ให้เรานึกถึง คุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม นึกถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นึกถึงคุณพระรัตนตรัยมาไว้ในใจ และจะต้องมีฐานที่ตั้งจิตของเรา ในการนั่งเจริญ กรรมฐานนั่นเอง หน้าผากก็ได้ หัวใจก็ได้ กลางท้องก็ได้ ตามที่คุณโยมถนัด และตอนนี้ก็เราไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนะ ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ ขณะที่นั่งไปหูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง โดยที่เราไม่ไปยินดียินร้าย รู้แบบเป็นธรรมชาติ รู้แบบสบายสบาย การนั่งเจริญกรรมฐานเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย สติปัฏฐานสี่อยู่แล้วนะ กายเวทนาจิตธรรม แล้วก็อิทธิบาทสี่ ฉันทะพอใจยินดีในการปฏิบัติ วิริยะคือความภาคเพียรขยันในการปฏิบัติ จิตตะจดจ่ออยู่การปฏิบัติโดยไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่น คือประคองสติไว้ วิมังสาคือแก้ไขการปฏิบัติให้ออกมาดี ในการปฏิบัติธรรมเนี่ย นิวรณ์ทั้งห้ามันต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดากับนักปฏิบัติธรรมใหม่ แต่ขอให้เรานั้น จงมีสติรู้ รู้เท่าทันสภาวะสติคือความระลึกได้นั่นเอง ขณะที่เรานั่งไปเกิดถีนมิทธะเกิดขึ้น ให้เรามีสติรู้ทัน เราไม่มีสติรู้ทัน มันก็จะเกิดความหงุดหงิดขุ่นเคืองใจเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่ง พาให้เราทุกข์ถ้าเราพ่ายแพ้ต่อกิเลส ใจเราเนี่ยมันไม่สงบมาตั้งนาน แล้วนักปฏิบัติธรรมใหม่เนี่ย พอนั่งไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสงบ รู้สึกใจฟุ้งซ่าน ใจกระวนกระวายอย่างเนี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ เพราะว่าสภาวะจิตของเราก็เปรียบเทียบเหมือนเด็กน้อย ที่มันซุกซนกระโดดไปกระโดดมาใช่ไหม เราก็จะต้องหาขนมนมเนยเพื่อมาล่อเด็ก เด็กจะได้หายดื้อนั่นเอง เรียกว่าที่พึ่งของใจนั่นเอง อาหารที่เรากินเนี่ยเรียกว่าอาหารของกาย อาหารของจิตก็คือ การฝึกสมาธินั่นเอง สมาธิคือจิตใจที่ตั้งมั่น นั่งไปแล้ว รู้สึกปวดเมื่อย ปวดตามเนื้อตามตัว เป็นสภาพทนได้ยากเกิดทุกขเวทนา ทำไมมันจึงทนได้ยาก ทำไมมันทนสภาพเดิมไม่ได้ ทำไมมันไม่สามารถตั้งอยู่สภาพเดิมได้ก็เพราะว่ามันเป็นนามสมมติอนัตตา ให้เรารู้ตามสภาพตามความเป็นจริงอย่างนี้นะ แล้วเราก็พิจารณาอาการทุกขเวทนาไป ดูว่ามันเกิด ดูว่ามันดับอย่างไร ดูไปเรื่อยๆ พิจารณาดูไป ดูอย่างเป็นธรรมชาติ ดูอย่างเบาๆ โดยที่เราไม่ไปยินดีร้ายกับมัน นักปฏิบัติธรรมบางคนเนี่ยพอเกิดความทุกข์ ก็ไม่ปฏิบัติแล้ว เลิกนั่งแล้ว จริงๆแล้วต้องปฏิบัตินะ เพราะว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เห็นทุกข์ อารมณ์ความทุกข์มันก็อยู่ได้ไม่นาน มันก็ดับไปนะคุณโยม เห็นไหม เนี่ยมันจะมองเห็นการเกิดการดับปัญญา รู้แจ้งแทงในธรรมมันจะเกิดตรงนี้ เพื่อนำพาให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าไปสู่ความเป็นอริยะ เข้าไปสู่ความเป็นโสดาบันได้เอง พออารมณ์ทุกขเวทนาดับไปแล้วเนี่ย ใจเราก็ไม่ได้ฟุ้งไปในอารมณ์อื่น ใจไม่ได้ส่งออกนอก ใจเราก็จะเริ่มตั้งมั่น ใจเราก็จะเริ่มสงบ ก็จะเกิดความโล่งๆเบาสบาย เกิดขึ้นเย็นชุ่มฉ่ำภายในใจเกิดขึ้น บางทีก็จะมีน้ำตาไหลซาบซ่าออกมา เป็นปิติเป็นสุข แล้วก็มันพิจารณาคำบริกรรมโดยอัตโนมัติเองโดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เริ่มเป็นอารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกแซง นั่นแหละคุณโยมเข้าสู่ปฐมฌานแล้วที่ประมาณนี้ จำไว้นะคุณโยม การนั่งกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่นั่งนิ่งๆนะ กรรมฐานต้องมองเห็นการเกิดการดับของไตรลักษณ์ต้องมองเห็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนให้เราเข้าใจความไม่ใช่ตัวตนให้ได้ แล้วมันถึงจะออกสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดนะคุณโยมนะ นั่งไปแล้วเกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้นเป็นสภาพความทุกข์ทนได้ยาก พอเรามีสติรู้ทัน เราเห็นการเกิดการดับ เหตุให้เกิดทุกข์เพราะอะไรเหตุให้เกิดทุกข์เพราะว่ามีอวิชชาครอบงำ ความไม่รู้ความโง่ความปัญญาเลยพาให้ไปยึดถือว่ามีตัวเราว่าของเรามีอัตตาเกิดขึ้น แต่พอทราบความเป็นจริงแล้วปุ๊บมันก็จะออกจาก ความเห็นผิดเลยมันก็จะเป็นนิโรธเหตุของการดับทุกข์เลย ลองนำไปปฏิบัติดูนะคุณโยม แล้วคุณโยมก็จะปฏิบัติกรรมฐานได้ทุกคนแน่นอน สาธุเจริญพร